สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของไอติมนะคะ channel ที่จะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการดูแลผิวแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของการพอกหน้าเพื่อลดริ้วรอย ลดรอยสิวนะคะ สูตรนี้ขอบอกว่าเป็นสูตรที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยหาได้ในครัวที่บ้านเลยค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะทุกคนมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกนอกจากจะทำอาหารอร่อยแล้วนะคะ ยังช่วยบำรุงผิวให้ผิวขาวใสไร้ริ้วรอยด้วย เพราะว่ามะขามเปียกเนี่ยมีกรด AHA นะคะ ช่วยผลัดผิว เผยผิวใหม่ที่ขาวใสขึ้นจำเป็นนะคะจำเป็นต้องมี ส่วนผสมต่อไปนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะขมิ้นชันค่ะ ผงขมิ้นนะคะช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวเนียนใสนะคะ ไร้ริ้วรอยทำให้ใบหน้าอ่อนเยาว์ขึ้น ขอบอกว่าสาวๆสาย healthy นะคะ ต้องรู้จักขมิ้นชันเป็นอย่างดีค่ะ ต้องมีไว้นะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ นางเอกของเราเช่นกันค่ะ ขมิ้น เอ้ย ไม่ใช่ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ช่วยทำให้ผิวขาวเนียนใสนะคะ อ่อนเยาว์ลง แล้วก็ยังช่วยแก้แพ้ได้ด้วยนะคะ คราวก่อนเนี่ยแพ้แจว่านหางจระเข้มีน้ำผึ้งช่วยชีวิตนะคะทำให้กลับฟื้นคืนชีพมาได้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอเคนะคะ เพื่อนๆรู้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตามมานะคะ ตามมาค่ะ
ส่วนผสมนะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนชานะคะ ขมิ้นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวขาวไป <laughs> ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ มะขามเนี่ยใช้เยอะหน่อยนะคะ มาพอได้ส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปทาหน้ากันเลย
พอได้ส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเรามาพอกหน้ากันเลยนะคะทุกคน อันนี้เราล้างหน้าแล้วนะคะ พอกให้ทั่วเลยนะคะ เย็นเย็น เว้นรอบดวงตานิดหนึ่งนะคะ เว้นรอบดวงตา เพราะว่ากรดจากมะขามเนี่ยเขาอาจจะไปแบบว่าทำให้ผิวที่บอบบางรอบดวงตาเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะคะทุกคน อาจจะแสบได้ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เกลี่ย ครีมพอกหน้าทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวอีก 15 นาทีเจอกันนะคะ ปิ๊ง ตอนนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ จริงๆ 15 นาทีกว่าๆด้วยแหละ เราลืม นั่งเพลินค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดู หลังล้างหน้านะคะว่า หน้าเรามันจะเป็นยังไงนะคะ สิวฝ้าหายไปหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คือหลังล้างหน้าเนี่ยที่สังเกตชัดเจนมากเลยนะคะว่าโห หน้าแบบว่า ลื่นมาก ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลยนะคะ ที่สังเกตนี่คือหน้าลื่นมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ คือมันก็ไม่ได้ใสขึ้นอย่างชัดเจนซะทีเดียวเลยนะคะ จริงๆพวกสูตรธรรมชาติอะไรพวกนี้เนี่ย คาดว่ามันจะต้องทำเป็นประจำนะคะ ทำครั้งเดียวหวังผลคุณจะขาวใสไร้สิวเสี้ยนเลยไร้สิวฝ้าเลยเนี่ย เป็นไปได้ยากมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันคือการบำรุงดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นทำครั้งเดียวเนี่ยผลคงไม่ได้สวยเปลี่ยนคุณให้สวยเวอร์ไปทีเดียวเลย ก็แนะนำนะคะว่าสูตรนี้ต้องทำอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชม ถ้าคุณถูกใจคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับการทำคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย